สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปพบกับตลาดที่มีเครื่องบินบินผ่านนะครับ ซึ่งตลาดนั้นก็คือ Night Market จังหวัดน่านนะครับ เป็น Walking Street ของตัวเมืองน่านเลยทุกคน ส่วนตรงนี้จะเป็นทางที่เราผ่านนะครับ ทุกคนจะมีวัดอยู่สองข้างทางเลยครับทุกคน บรรยากาศก็จะได้แบบ feel เมืองเก่า ที่เป็นทางภาคเหนืออะไรเงี้ยทุกคนตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ต้นลีลาวดี แล้วก็วัดช้างค้ำที่อยู่ใกล้ๆวัดภูมินทร์นะทุกคน ที่เขาไปเที่ยวกันภาพกระซิบรักบรรลือโลกอะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหน้าทางเข้าตลาดนะทุกคน ก็จะมีรถสัญจรไปมาตามปกติเลยครับ ส่วนตรงนี้เป็นบรรยากาศภายในตลาดที่เราได้ไปเดินมานะทุกคน เขาก็จะมีของขายพวกของกินของใช้เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยทุกคน ให้ feel แบบอบอุ่นนะทุกคนคือตลาดที่เหนือมันจะไม่เหมือนกับที่ชลบุรีใช่ไหมล่ะ คือเขาก็จะมีของกินของเล่นของใช้เสื้อผงเสื้อผ้า งานหัตถกรรม เย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยทุกคน ทุกคนส่วนไอ้หน้าอ้วนคนเนี้ยคือเราเอง ที่เห็นมันทำหน้ามึนๆอ่ะไม่ใช่อะไรนะ ของกินเยอะเลือกของกินไม่ถูกเว้ย คือของกินแม่งโคตรเยอะอะทุกคน คือแบบหันไปทางไหนก็มีแต่ของกินของกิน แล้วของเหนือมันน่าสนใจไงทุกคนอย่างไส้อั่วอะไรเงี้ย คือของกินเยอะมากทุกคนตลาดเนี้ยใครไปน่านไม่รู้ไปเที่ยวไหนไป Night Market นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เขานั่ง เขาเรียกว่าขันโตก ซึ่งเขาจะมีขันแล้วให้เราเอาของไปตั้งกินได้ ส่วนตรงนี้เป็นภายในบรรยากาศโซนอาหารนะทุกคน เขาก็จะมีของกินให้เราเลือกมากมายหลายอย่างเลย ซึ่งเลือกไม่ถูกไงตอนแรกอะ่ะ ก็เลยทำหน้าแบบนั้น หาอะไรกินไม่ได้เลย เลือกไม่ถูกมันเยอะไปหมด นี่ทุกคนที่นั่งวิวดีแบบนี้เลย ได้บรรยากาศเมืองเก่าสุดๆ คนเยอะมากทุกคนเหมือนเป็นแหล่งรวม community ของคนจังหวัดน่านเลย